นานา ทำเรื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาคุณ
เราตกลงกันแล้ว เงินและบ้านให้คุณ ฉันขอแค่ลูก
ลูกให้คุณได้ แต่บ้านต้องเป็นของผม เงินของเราสองคนคุณเก็บไว้เองเถอะ เอาเงินนี้ไปดูแลตัวเองให้ดีๆ
รถกับบ้านนี้เป็นของเราสองคนจริงๆเหรอ
ใช่แล้ว
ฮ่าฮ่า
คราวนี้ดีใจแล้วใช่ไหม
ใช่เลย
กำลังจะโทรหาคุณพอดี คุณซื้ออะไรอีกล่ะ ไม่ใช่เพิ่งซื้อไปหลายอย่างเมื่อวันก่อนเหรอ
ฉันก็แค่ซื้อกระเป๋าและเสื้อผ้าบางอย่าง อีกอย่างฉันแต่งตัวสวยๆไว้ คุณก็ภูมิใจไม่ใช่เหรอ
คุณทำอาหารหรือยัง
คำสัญญาเดียวทำให้ฉันละทิ้งงานมาดูแลครอบครัว ทุกวันซักผ้าทำอาหาร ดูแลลูก ดูแลบ้านนี้ ทำงานหนักโดยไม่บ่น คิดถึงคุณตลอด แต่คุณกลับทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันสู้ใครไม่ได้ ถึงเวลาที่ฉันต้องมีชีวิตเพื่อตัวเองแล้ว
ไปที่อื่นเถอะ
ดีนะที่ฉันมีมัน ฉันไม่เคยใส่กางเกงในเกินสองเดือน แต่ฉันไม่เสียดายเลยที่จะเปลี่ยนใหม่ ฉันชอบซื้อตอนที่ร้านมีโปรโมชั่น ฉันบอกให้พวกคุณรอรออีกนิด ฉันต้องกดราคาลงให้ได้ พวกคุณไม่ฟังฉันเลย คราวนี้เป็นไง เจ้าของร้านเพิ่งโทรมาบอกว่า อยากจะดันยอดขายเดือนนี้ให้ติดอันดับ เขาทุ่มสุดตัวเลย ดังนั้นวันนี้ไม่คิดต้นทุน นอกจากสี่ตัวแล้ว ยังแถมให้อีกสามตัว คราวนี้คุณเปลี่ยนใส่ยังไงก็ได้ ไม่ต้องเสียดายเลย พอคุณได้จับกางเกงในตัวนี้ คุณจะรู้เลยว่า สัมผัสมันนุ่มมาก คุณภาพดีสุดๆ ดูสิตรงก้นกบนี่ เป็นผ้ารองชั้นในที่มีสมุนไพรหญ้าหนวดแมว เมื่อเจอความร้อนและความชื้นจากร่างกาย ใบหญ้าหนวดแมวบนผ้าจะหายไป ช่วยดูดซับความชื้นและระบายอากาศได้ดีมาก ทำให้เราแห้งสบายตลอดทั้งวัน จุดนี้เป็นมิตรกับผู้หญิงอย่างเรามาก กางเกงในเจ็ดตัวมีสีไม่ซ้ำกัน เป็นโทนสีมะการองค์ ใส่วันละตัว ไม่ซ้ำกันทั้งสัปดาห์ ขอบเอวกว้างไม่รัดท้อง ไม่ขึ้นไปติดงาม ช่วยกระชับหน้าท้องและปกปิดส่วนเกิน ยืดหยุ่นมาก มีแรงกดเบาๆ ด้านหลังเป็นแบบเต็มก้น กระชับได้ดีมาก ช่วยกระชับหน้าท้องและยกก้น บริเวณต้นขา เย็บขอบอย่างดี กางเกงในตัวนี้หาข้อเสียไม่ได้เลย ซื้อเลยจบ เราควรเลือกกางเกงในที่นุ่มสบาย และระบายอากาศดีแบบนี้ ใส่แล้วสบายมาก ไม่รู้สึกอึดอัดเลย ไซส์ใหญ่สุดใส่ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่ากิโล ซื้อของที่ร้านเรารับรองคุณภาพ ลดราคาขนาดนี้แล้ว ถ้าคุณยังไปซื้อที่ร้านค้าในราคาแพง ฉันเสียดายแทนคุณจริงๆ
มองอะไรอยู่ล่ะ ตอนนี้ฉันคือภรรยาของคุณแล้ว
ผู้จัดการ ทำไมคุณยังอยู่ที่นี่ล่ะ ประธานของเรารอคุณตั้งนานแล้ว รีบไปเถอะ
อืม ไปกันเถอะ
ผมเสียใจมากเลย
ตอนมีสามชิ้นคุณไม่ซื้อ วันนี้คุณสั่งหนึ่งออเดอร์ ส่งให้คุณเลยเจ็ด ชิ้น เจ็ดสีที่แตกต่างกัน ทุกสีสวยมาก พี่น้องทั้งหลาย ทุกคนสามารถสั่งได้แค่หนึ่งออเดอร์ ถ้าคุณสั่งมากกว่านี้ โรงงานก็ไม่สามารถส่งให้คุณได้ มีพี่น้องหลายคนคิดว่ามันถูก ซื้อกลับบ้าน สามถึงห้า ออเดอร์ แต่เราก็ส่งให้คุณได้แค่หนึ่งออเดอร์ อันนี้ต้องซื้อ ทุกคนควรมีคนละหนึ่งชิ้น ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ใครซื้อ คนนั้นก็ได้กำไร มีความจริงอย่างหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ทำไมคนรวยในสังคมชั้นสูง ไม่เคยใส่เข็มขัดรัดเอว แต่รูปร่างยังเซ็กซี่มีเส้นสาย ตลอดมาเราทุกข์ใจเรื่องรูปร่าง แต่คุณนายรวยๆ แม้อายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ก็ยังเซ็กซี่น่าหลงไหล พวกเขาไม่เคยใส่ชุดชั้นในราคาถูกที่ทำจากใยสังเคราะห์ ใส่แต่กางเกงในเก็บรูปร่าง แต่พวกเราคนธรรมดา จนถึงตอนนี้ก็ยังใส่กางเกงในธรรมดาราคาถูก จนกระทั่งต่อมา คนมากขึ้นตระหนักว่า แม่ลูกอ่อนอายุ สี่สิบ ก็สามารถดูผอมมีรูปร่างได้อีกครั้ง มันคือกางเกงในเอวสูงเก็บรูปร่าง ถ้าคุณอยากมีรูปร่างที่สวยงาม ลองดูได้จริงๆ อันนี้ต้องซื้อ ทุกคนควรมีคนละหนึ่งชิ้น ไม่ต้องคิดมาก วันนี้ใครซื้อ คนนั้นก็ได้กำไร